ทีพิถันอยู่นะมัด ต่อสายหน้า5 ชั่วโมง
สวัสดีครับวันนี้ออกหมายครับ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเอาโคโรโดมาดีกว่า
วันนี้กินมาม่าลองท้องครับ
มาเยอะมากก่อนพี่
ฝากติดตามนะครับ
กิจกรรมวันหยุดของชาวแก๊ง
วันนี้มาตกปลาครับมากินมาม่าก่อนครับ
สะดวกแบบนี้ชอบแบบนี้ เราสะดวกแบบนี้
วัดมึงข้อความวัด บอกแล้วอย่า
หมายธรรมชาตินะครับวันนี้ ลองท้องด้วยมาม่า
จากมาดีๆขายหน้าตัวเองเลย
นี่เอง
เอาผ้าเขาคือว่าไหนบอกเขาเกมเขาให้ วัดนั่น
ว่าช่วงนี้ผมสินิ่งไปก่อน
มีเบียร์ด้วยนะครับ
แต่ว่า
นิ่งเสย
ติดตามผลงานนะครับตอนนี้ออกหมายตกปลากิน
ไม่ต้องไม่แต่ไม่ต้องไม่แต่อย่างเสยนิ่ง
เพราะถ้าเกิดว่าที่เอาพรบคอมมาคุยกันน่ะ
มาม่าก่อน หิวแล้ว เที่ยงแล้วครับคืนนี้
อู้อย่าไปเฮานั่นไรสาระ
ไร้สาระ
พรบพอแล้วพอแล้วอย่าไป
เดี๋ยวเจอพรบมอไซค์หรอกเดี๋ยวเจอวิริยะลิเบอร์ตี้หรือเด่น
ครับกินเส้นแล้วครับเริ่มกินเส้นกันแล้ว ไม่กินตอนกินแต่เส้น
นักตกปลาเหรอ
ชีวิตนักตกปลา ปิกนิกด้วย
ท่าดีนะอย่างนี้เนาะมันมีแก๊สอีกตัวหนึ่งนะที่เล็กกว่านี้
ดีไหม
เป็นกระป๋องแบบ
ขาตั้ง
ใช่ใช่ขาตั้งสี่อัน
ขาตั้ง อ๋อ
มันแก๊สง่ายด้วยเนาะ
หอมมากเลย น้ำเนี่ย มีแมลงวันด้วยนะ
เฮ้ยควันเริ่มมาแล้วว่ะ
มันร้อนเลย
เริ่มร้อนแล้วนะ
มันร้อนมันได้กินมาม่าอยากกินมาม่าร้อนนะแมลงวัน นี่ตายไปแล้วลงถ้วยเลยเอาไปไหม
แม่ที่หาย <laughs> ล่วงโป๊ะเลยโอ้
มันแมงวันช่วงหน้าหนาวไง
ตัวใจร้าย
ปีกมันแข็ง
ไม่เอาลงดิ
เพื่อลงนี้
เอาลงหม้อ
เอาลงมาทำไม
เอาพึ่งด้วยพึ่งด้วยพึ่งก็มีนะ
ใครจะกิน
ถ่ายคลิป
แม่งร้อน
มีปลาหรือเปล่าครับ
ตัวตีนนะเฮีย
สวัสดีครับวันนี้มาออกหมายนะครับ ปลายางแดกดีครับมีภาษาอังกฤษ ใต้ท้องปลาด้วยนะครับนี่ดูสังเกตดูของแท้ต้องปลายางนี้ action ไม่ต้องสั่งนะครับที่ไหนที่ไหนเราก็มีทำเองกับมือครับ สั่งเองทำ ฝีมือคนไทยนะครับเหยื่อตัวนี้ ไม่ได้สั่งจากวงจากเว็บที่ไหนนะครับ ฝีมือคนไทยล้วนๆเนี่ยเหยื่อตัวเนี้ยเหนียว ยืดให้ดูเลยครับดู นะ กับลอกเดิมๆตัวเดิมนะครับคูโรโดดีซี
เขียนเรียกเด็กกันบ่ ฟัง
มองสะพานฝั่งนั้นก็เป็นเพียงเล็กเลยเด้ แถวทะเลอ่ะ ที่ทะเลอ่ะ
จากลุกมีคนใส่หมวกจบอยู่เมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเขาไปดูบนอากาศหมวกมันเป็นอะไร
นาตกปลาวันนี้มาเทสเหยื่อครับปลายางแหนกดีนะครับดูเอานะครับ แอคยัน ทำ <laughs> คือ ปลาเรายางเรานี่เราทำ สั่งทำมาจากประเทศไทยนะครับไม่ได้สั่งในเพจไหนนะครับ คือเหยื่อตัวเนี้ยมีภาษาอังกฤษคำว่าแดกดีด้วยนะครับ เนี่ยพิมพ์ภาษาไทยนะครับ นี่ครับ DAKE นะ DAEK นะครับ DEE นะครับยางปลายางแดกดินครับโอวินหัว สีส้มนะครับนี่ตัวนะครับ ใต้ท้องปลายางนะครับ มีคำว่าแดกดีนะครับดูครับ นี่นะเหนียวเหมือนกันนะปลายาง มาเทสหมายดู จะมีตัวกัดไหมใต้ฮัน